คิดตังค์กันครับ
หาตะกร้าไม่เจอ
<laughs>
มานี่นะคะ ลูกค้าเลื่อนน็อตแล้วก็จะมีตัวนี้ยกโชคนะคะ มีคนถามด้วยนะคะ ยังไม่ได้รีวิวเลย
อืม
แล้วก็เป็นตัวนี้ครับนะคะคอกนะคะ
แล้วก็ตัวนี้ ไม่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้แถมมาให้น้อง
ตัวนี้แถมนะครับ
นะคะ
อาเทก่อนก็ได้ครับ มีถุงใส่ไหม ง่ายๆนะครับ
โอ้ จะไปหาถุงก่อนนะครับ
นะครับ เดี๋ยวไปหาถุงก่อนนะครับโหน็อตเป็นกองเลยวันนี้ลูกค้ามาได้นะครับ เยอะมาก <laughs>
อืม
มาเริ่มตัวจากห้าบาทก่อนนะครับ ตัวเล็ก
ตัวเล็กเนี่ยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่ นะครับ
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
แล้วก็
เฮ้ยตัวนั้นเป็นทองปะไม่ใช่ อันนั้นมันเลท
อันนี้อันนี้เลทอันนี้เลทอันนี้สิบห้าปะหรือเท่าไหร่
อันนี้เลทอันนะ ใช่ครับ สิบบาทก็พอ สิบบาทเลย
สิบก็เป็นสี่สิบนะคะ
ครับ
สี่สิบ
อือหือ
อันนี้ตัวละ เท่าไหร่วะจำไม่ได้
เอาไปสี่บาทแล้วกันครับ
หรอหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บวกสี่สิบก่อนนะ แล้วก็ สี่อ่ะ สี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปด สี่แปดสามสองอ่ะ
อืมสอง
ค่ะ อันนี้
เดี๋ยวตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไว้ก่อนนะ
ให้เป็นเลท
อ่ะอันนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
อือหือเอาไปแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท อ่ะ มันต้องใส่ถุงเนาะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ได้เท่าไหร่เธอ
อันนี้สรุปมันแตกไหม
แตกปะลองดูดิ
มันใหม่หรือมันแตกวะ มันแตกไหม ไม่มีแตกมั้งเนาะพี่ หนูก็ไม่รู้รถด้วย น่าจะไม่แตกใช่ปะไม่มีตรงไหนแตกใช่ไหม ตัวยุงตัวยึด
นะครับ เอาไปแปดสิบบาทแล้วกันอ่ะแปดสิบบาทแล้วกัน
ตัวนี้น่าจะใหม่เออนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็